หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ งานมรดกโลกอยุธยานะครับ งาน มีตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 24 นะครับ เรามาเจอร้านไข่เต่าในอ้ำนะนี่กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในร้านวิธีการทอดนะครับในร้านนะ นี่ โอ้โหทอดตลอดเลยเหรอครับ
ครับผมทอดต่อเนื่องเลยครับพี่
โอ้ นี่โอ้โหให้ดูน้ำมันก่อนนะ น้ำมันนี่ใส่ทุกกระทะเลย นี่ให้บอกก่อนว่ามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 กระทะนะครับ ปั้นกี่คนปั้นคนเดียว
ใช่ครับ
ปั้นคนเดียวทันเหรอ
จะมีไอตัวช่วยเครื่องกดเครื่องปั๊ม
อ๋อเครื่องปั๊ม นี่ อันนี้ขายยังไงอะครับ
ขายชุดเล็ก30 บาทได้10 ลูก
อ๋อนี่ 10 ลูก 30 17 ลูก 50นะครับ อ๋อนี่วัดอุณหภูมิน้ำมัน
ใช่ครับพี่
อ๋อ ก่อนจะลงเราต้องวัดอุณหภูมิน้ำมันด้วย นางงานก็จะมีตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 24 เนาะ นี่ให้ดู 2 4 6 6 กระทะนะครับ ทอดกันแบบนี้เลย นี่นะครับขายดีนะ นี่ก็จะลองน้ำมันก่อน นี่ อันนี้เวลาทอดต้องจับเวลาไหม
เวลา
อ๋อกระทะละกี่นาทีครับ
ประมาณ15 นาที
15 นาทีต่อกระทะ
ไข่เต่าไหมครับ
ขอคนหนึ่งจะดูแล2กระทะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วคนเดียวดูหมด6กระทะเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่ไม่ไหว
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันพี่
<laughs> ไม่ทันนะ นี่ นี่วันนี้เรามาเจอใครเดี๋ยวก่อนใครนี่ใครนี่
สวัสดีค่ะ
ใครเนี่ย
โมมากิน Channel
โมมากิน Channel อันนี้มากับใคร
มากับแม่ค่ะ
กิ๊กเหรอมากับกิ๊กเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> อันนี้ไปไหนกันมาครับ
เพิ่งมาพี่
เพิ่งมาเหรออ๋อ
นานยัง
พักหนึ่งแล้วครับโอ้
แต่ดีนะฝั่งนู้นไฟดับ
เออฝั่งนู้นไฟดับ <laughs> นี่เราก็มาเจอน้องโมนะ
สบายค่ะพี่
นี่โอ้โหดูทอดตักทางนี้ก็ตักกันไม่หยุดเลยนะ นี่ สั่งได้เลยนะครับ นี่ ทางนี้ก็ตักกันไม่หยุด ทางนี้ก็ทอดไม่หยุด
ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
นี่ เดี๋ยวมาดูลีลาการเขาเรียกอะไรเขย่าหรือว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร
ยังไงคือคึงเหรอครับ
คึง
ตามขั้นตอน
อ๋อเดี๋ยวมาดูลีลาการคึงตามขั้นตอนของพ่อค้า
มันต้องได้เวลาพี่
อ๋อต้องได้เวลาค่อยดีจะคึงอ๋อ นี่ต้องมีเวลาของเขานะครับ
ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับ ไข่เต่าไหมครับกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันนะครับ
พี่เอามาทำไม
ให้ลองชิม
ให้ลองชิมอีกแล้ว <laughs> โอ้พ่อค้าน่ารักมากนี่เดี๋ยวกินกันหน้าร้านเลย เรามาชิมกันหน้าร้านเลยนะครับ นี่โอ้โหนี่
ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
ร้อนๆกรอบๆเลยทุกคน
สีส้มจะเป็นมันสีส้มเขาเรียกว่ามันแครอท
อันนี้
สีเหลืองเป็นมันเทศดั้งเดิมครับแล้วก็เป็นมันม่วง
อันนี้เป็นมันม่วง
ใช่ครับ
อันนี้มันม่วงนะครับอันนี้มันดั้งเดิม
ร้อนเลยครับ สั่งด้านนี้เลยครับพี่
จัดซื้ออุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การกีฬาให้แก่น้องๆนะครับในวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่ถึงนี้นะครับดังนั้นนะครับปัจจัยที่ทุกท่านได้ร่วมสมทบทุนมานะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับมีค่ากับน้องๆทุกคนนะครับผม
อันนี้ขายถึงวันที่24เลยนะ
ใช่ครับพี่
นี่เริ่มพองแล้ว อันนี้ปกติขายที่ไหนอะครับ
หน้าร้านประจำจะอยู่ตลาดนัดลุงออมครับ
ตลาดนัดลุงออม
จังหวัดนนทบุรี
จังหวัดนนทบุรี
ใช่อำเภอบางกรวย
ของอำเภอบางกรวยนะครับ
ครับผม
นี่แล้วมาขายตามงานอย่างนี้ร้านยังเปิดอยู่ไหม
ร้านเปิดอยู่
ร้านเปิดอยู่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ด้านนี้ก็ตักไม่หยุดเลยนะทุกคน
พอเขาได้ที่ของเขาก็ลูกเขาก็จะกลมสวยพี่กลม
อ๋อ อันนี้มันกลมมาอยู่แล้วหรือเรามาคลึงให้มันกลม
แล้วมันจะมากลมในกระทะครับพี่
อ๋อมากลมในกระทะ
ใช่
ไม่ต้องถามเลยนะว่าร้านนี้ใช้ มันกี่กิโลนะ ไม่ต้องไปถามเขานะวันนี้ <laughs> เยอะมาก นี่ดูด้านนี้ยังตัก
ได้เลยนะครับ
นี่นะใครว่าขนมไข่เต่าทำง่ายนะ กว่าจะได้แต่หนึ่งกระทะนะกี่นาทีนะ
15 นาทีครับ
15 นาทีต้องคลึงอยู่แบบนี้ด้วย แล้วอุณหภูมิน้ำมันก็ต้องได้ด้วยนะ นี่แบบนี้ใกล้จะได้แล้วนะทุกคนนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
เฮ้ยวันที่ 24 ธันวาเลยนะครับงาน มีมาตรฐานนะใช้เครื่องวัดความร้อนด้วยนะ เจ้าของร้านนะ ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ นี่
ต้องกดตลอดเลยพี่
ควงทีละสองกระทะเลยครับเนี่ย
ถ้าไม่กดมันจะไม่กรอบมันจะไม่พองข้างในมันจะบาง
อ๋อ จ้ะ ค้าก็ อุดหนุนเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ10 ลูก 30 บาท 7 ลูก 50 บาท อ๋อต้องเทสดูก่อน
ไข่เต่าไหมครับ
นี่ โอ้เดี๋ยวน้องตอนน้องสลัดน้ำมันแล้วต้องหลบหน่อยนะดูน้ำมันกระเด็นนะ <laughs>
ร้านก็อยู่
นี่ให้ดูคนเข้าไม่หยุดเลย นี่ทอดไปขายไปเลยนะครับ
แต่ละกระทะแต่ละเตานี่ต้องใช้เวลานะตั้งเวลา ได้อุณหภูมิ ให้ตามกำหนดนะครับผม
ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
นี่
ธรรมดาครับ ขาลงเลยนะผมนะเต็มหน้าร้านแล้วนะครับผม สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะเยอะสดใหม่ทุกกระทะเลยนะครับ
เอา10 ลูกพอธุรกิจ
วันแรกครับผมที่จะได้มาอัปเดต
มาเที่ยวงาน มรดกโลกก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะครับ เป็นร้านขนมไข่เต่านะ ในอ้ำนะครับ นี่ โอ้โหดูคน นะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ